สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตองก็อยู่ที่เขาใหญ่ค่ะ วันนี้นะคะตองจะพาไปดูทาวน์โฮมสามชั้นค่ะ ด้านหลังตองนี้นะคะ พื้นที่ค่อนข้างขนาดนะคะ ขนาดพอดีเลยค่ะ ขนาดพื้นที่ทั้งหมด สามสิบ ตารางวาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ มาค่ะ เข้ามาดูกันเลย ตรงนี้นะคะของเราก็จะเป็นเข้ามาเจอนะคะ เป็นห้องนั่งเล่นเนาะก็จะมีโต๊ะให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะหมุนมาทางนี้นิดนึงก็จะเป็นโซฟานะคะ เอาไว้นั่งเล่นนะคะ ก็สบายๆค่ะนะคะ ของเราเนี่ยจะมีทั้งหมดนะคะสามห้องนอนสี่ห้องน้ำค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นแรกนะคะ เดินมาจากเอ่อห้องห้องห้องโถงข้างล่างก็ห้องน้ำจะอยู่ด้านนี้นะคะ นี่เดี๋ยวต้องพามาดูข้างหลังค่ะ ข้างหลังนะคะ ตรงนี้เปิดไปนะคะ เป็นเทอเรสด้านหลังนะคะ ก็จะมีติดริมน้ำค่ะ เดินเล่นได้นะคะ ข้างหลังมีดอกไม้ปลูกอยู่ด้วย เนาะค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองกันเลย ตรงนี้นะคะเป็นชั้นสองนะคะ ก็จะเป็นห้องห้องโถงกว้างๆนะคะ สามารถทำเป็นห้องรับแขกได้อีกห้องนึงเลยค่ะนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงค่ะ ฝั่งถนนนะคะ ก็ค่อนข้างปลอดโปร่งสบายค่ะ เปิดปิดได้นะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นชั้นสามแล้วค่ะทุกคน ชั้นสามนะคะจะเป็นห้องนอนที่สองค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเตียงเตียงนอนเนาะ ฝั่งนี้ก็เอ่อติดกับถนนนะคะ ก็จะมีเทอเรสแบบนี้นะคะ เราก็ติดติดตะข่ายไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับกันสัตว์แบบพวกนกพวกอะไรบินเข้ามาอย่างนี้นะคะทุกคน ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะสำหรับทุกห้องนอนเลย ห้องน้ำอยู่ทางด้านนี้นะคะ ไม่เล็กนะคะ สบายๆนะคะอ่ะทุกคนมาดูห้องนี้ ห้องนี้นะคะเป็นห้องนอนสุดท้าย ห้องนอนที่สามในชั้นที่สามของเรานะคะ ก็เอ่อเป็นเตียงนะคะสองเตียงดูได้เลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของระเบียงเหมือนกันติดริมน้ำค่ะอุ้ยแบบชิลอะออกมาแล้วแบบโดยเฉพาะหน้าหนาวนะคะ ที่นี่อากาศดีมากๆเลยค่ะ ต้องแนะนำเลยนะคะ ที่นี่ทาวน์โฮมนะคะสามชั้นนะคะ มีทั้งหมดสามห้องนอนสี่ห้องน้ำนะคะหนึ่งห้องโถงข้างล่าง แล้วก็อีกหนึ่งห้องห้องโถงในชั้นที่สองนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคน น่าอยู่มากๆเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคน ต้องจะบอกว่าที่นี่นะคะทาวน์โฮมแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ทำเลที่ดีมากนะคะ การเดินทางเนี่ยสะดวกมากๆนะคะ เอ่อเดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ เพียงแค่สองชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ เอ่อเราของเราเนี่ยอยู่ใกล้แมคโครเขาใหญ่นะคะ ประมาณสี่กิโลเมตรค่ะ คือเข้ามาจากถนนธนรัตน์นะคะ มาถึงตรง นี้ประมาณ สี่ กิโลเมตรค่ะ ใกล้กับเซเว่นประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และยังสามารถเดินทางไปสนามกอล์ฟแลนโชได้อีกค่ะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะคะ ที่จะมาอยู่ที่นี่นะคะ สามารถทำการค้าได้ ซื้อเก็บไว้เก็งกำไรได้นะคะ การจอดรถก็สะดวกสบายนะคะ แล้วเราก็ยังแถมประตูรีโมทอัตโนมัติให้ฟรีด้วยค่ะทุกคน ยังไงนะคะ โทรหาตองได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคน